สวัสดีแฟนๆ The Standard ทุกคนค่ะ ขณะนี้อยู่กับฝนภัทรดามณี content creator ของ The Standard นะคะคุณผู้ชม วันนี้ฝนอยู่ที่กระทรวงกลาโหมค่ะ มาติดตามภารกิจของพลเอกประยุทธ์นะคะ ในฐานะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ จะอ่านคำวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่งครบ 8 ปีหรือไม่ในบ่ายวันนี้นะคะคุณผู้ชม ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่กระทรวงกลาโหมนะคะ เมื่อเวลา 8 นาฬิกาค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่นะคะไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปยังบริเวณด้านในของ กระทรวงกลาโหมค่ะโดยแจ้งว่าจะเปิดให้สื่อมวลชนเข้าอีกครั้งในเวลา 15 นาฬิกานะคะส่วนกำหนดการของพลเอกประยุทธ์ในวันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จะเดินทางเข้าปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่กระทรวงที่นี่นะคะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาแต่ว่าขณะนี้นะคะเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีนะคะพลเอกประยุทธ์ยังไม่ได้เดินทางเข้ามาบริเวณ กระทรวงกลาโหมนะคะขณะนี้ก็คือมีสื่อมวลชนนะคะปักหลักเพื่อมารอทำข่าว ความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์ในวันนี้นะคะเดี๋ยวฝนจะให้ดูบรรยากาศที่กระทรวงกลาโหมขณะนี้ค่ะ ก็คือมีสื่อมวลชนนะคะมารอ ทำข่าวการปฏิบัติหน้าที่ของ ปฏิบัติภารกิจของพลเอกประยุทธ์ในวันนี้นะคะตั้งแต่เช้าค่ะ นะคะ โดยที่ ตามที่เจ้าหน้าที่แจ้งนะคะเวลา 15 นาฬิกา เวลา 15 นาฬิกานะคะพลเอกประยุทธ์มีกำหนดการที่จะต้องปฏิบัติภารกิจนะคะส่งมอบ ทำพิธีส่งมอบตำแหน่งปลัดกลาโหมค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะก่อนหน้านี้นะคะมีข่าวว่าพลเอกประยุทธ์จะเดินทางเข้ามาที่กระทรวงกลาโหมตั้งแต่เวลาในช่วงเช้านี้นะคะแล้วช่วงบ่ายก็จะกลับไป ฟังคำวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่งครบ 8 ปี ที่บ้านพักนะคะที่บ้านพักภายในกรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์นะคะโดยส่ง พลตรีวิระโรจนวาทที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในฐานะของทีมหัวหน้ากฎหมายนะคะที่ดูแลเรื่อง วาระการดำรงตำแหน่งครบ 8 ปีหรือไม่ตามที่พรรคร่วมฝ่ายค้านนะคะได้ยื่นคำร้อง ผ่านประธานรัฐสภาให้ส่งมายังศาลรัฐธรรมนูญนะคะให้วินิจฉัย ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่าความเป็นรัฐมนตรีของ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จะสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 170 วรรค 2 ประกอบมาตรา 158 วรรค 4 หรือไม่นะคะในวันนี้ก็ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะก็ ขณะนี้ก็ยัง สื่อมวลชนเองก็รอ การเดินทางเข้าปฏิบัติหน้าที่ของพลเอกประยุทธ์ที่กระทรวงกลาโหมค่ะ นะคะ สื่อมวลชน โดยแจ้งว่าเวลา นะคะ เนื่องจากสื่อมวลชนเองนะคะไม่สามารถเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ที่บริเวณด้านในของกระทรวงกลาโหมได้นะคะก็คือบริเวณก็มีการปักหลักอยู่ที่บริเวณด้านหน้ากระทรวงเลยค่ะคุณผู้ชมก็อยู่บริเวณติดกับถนนชัยนะคะด้านหน้าเป็นพระบรมมหาราชวังค่ะแล้วก็ด้านข้างฝั่งนู้นก็จะเป็น สนามหลวงนะคะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศสดๆจากกระทรวงกลาโหมค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามาติดตามการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติภารกิจของพลเอกประยุทธ์นะคะ ซึ่งขณะนี้ตามรายงาน ก็มีการแจ้งว่า คุณผู้ชมมีการตั้งแถวบริเวณด้านหน้าของกระทรวงกลาโหมนะคะ อ๋อ คุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะได้รับรายงานว่าพลเอกประยุทธ์นะคะ กำลังเดินทางมาอย่างกระทรวงกลาโหมค่ะขณะนี้อยู่บริเวณถนนยมราชนะคะขณะนี้ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ จัดขบวนนะคะอาจจะเป็นการต้อนรับพลเอกประยุทธ์ สำหรับความเคลื่อนไหวของ ฝ่ายรัฐบาลเองนะคะวันนี้พลเอกประวิตรนะคะก็มีกำหนดการที่จะเข้า ปฏิบัติหน้าที่ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะคุณผู้ชมก็มีกำหนดการที่ จะพบกับเอกอัครราชทูตอินเดียนะคะในวาระของการ พ้นตำแหน่งค่ะคุณผู้ชม จากนั้นก็เวลา จากนั้นก็จะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายประมงครั้งที่ 4ที่ตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาลนะคะก็ ที่ ตึกบัญชาการจากนั้นเวลา 14 นาฬิกาก็จะกลับไปเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดย่อมขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะครั้งที่ 4 เช่นกันค่ะที่ การประชุมครั้งนี้จะเป็นการประชุมแบบ video conference นะคะ เป็นการประชุม video conference จากห้องประชุมมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัดค่ะคุณผู้ชม ส่วนคุณวิษณุเครืองามนะคะรองนายก รัฐมนตรีด้านกฎหมายก็จะมีกำหนดการเป็นจะออกงานกล่าวปาฐกถาพิเศษในเชิง ในการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องอีกก้าวสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัลด้วยระบบ e-document นะคะที่โรงแรมเดอะสุโกศลนะคะ ความเคลื่อนไหวตอนนี้ก็คือมีสื่อมวลชนนะคะ สื่อมวลชนจำนวนมากค่ะคุณผู้ชมก็มาปักหลัก ทำข่าว ความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์ในวันนี้นะคะก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะอ่านคำวินิจฉัยเกี่ยวกับวาระการดำรงตำแหน่งครบ 8 ปีหรือไม่นะคะ คุณผู้ชมอาจจะต้องรออีกสักครู่หนึ่งนะคะเพราะว่า เท่าที่ได้รับรายงานมาคือพลเอกประยุทธ์อยู่ระหว่างการเดินทางเข้ามาปฏิบัติภารกิจที่กระทรวงกลาโหมในวันนี้ค่ะ ในวันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เดินทางไปฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะจะอ่าน คำวินิจฉัยกรณีรับคำร้องของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ยื่นผ่านประธานรัฐสภาขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนะคะวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 2 ประกอบมาตรา 158 วรรค 4 หรือไม่นะคะในเวลา 15 นาฬิกาค่ะ ขณะนี้นะคะขบวนของพลเอกประยุทธ์เดินทางมาถึงกระทรวงกลาโหมแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวฝนจะแพนกล้องไปให้ชมบรรยากาศสดๆนะคะ นี่นะคะ นี่คือรถของขบวนของพลเอกประยุทธ์กำลังระหว่างการเดินทางเข้ากระทรวงกลาโหมนะคะเพื่อปฏิบัติภารกิจที่ในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะคือขบวนรถของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะเข้าปฏิบัติภารกิจที่กระทรวงกลาโหมในวันนี้ค่ะก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะอ่านคำวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่งครบ8 ปีของพลเอกประยุทธ์นะคะ และวันนี้พลเอกประยุทธ์เข้าปฏิบัติหน้าที่ ในเวลา 9 นาฬิกาประมาณ 40 นาทีนะคะ 9:40 นาทีโดยประมาณค่ะคุณผู้ชม หลังจากนี้พลเอกประยุทธ์จะปฏิบัติหน้าที่ตามรายงานนะคะก็จะปฏิบัติหน้าที่ถึงเวลาในช่วงบ่ายค่ะก่อนที่จะกลับไปฟังคำวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่งครบ8 ปี ที่บ้านพักนะคะภายใน กรมทหารราบที่ 1 นะคะ มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ค่ะโดยส่งให้พลตรีวิระโรจนวาทที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและ ในฐานะของทีมกฎหมายไปฟังคำวินิจฉัยนะคะที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ศูนย์ราชการนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะจากนี้นะคะ พลเอกประยุทธ์ก็จะปฏิบัติหน้าที่ ถึงช่วงบ่ายค่ะขณะนี้พลเอกประยุทธ์เข้าไปยัง กระทรวงค่ะภาพละ ไปเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ที่กระทรวงกลาโหมแล้วนะคะในช่วงบ่ายก็มีกำหนดการว่าพลเอกประยุทธ์นะคะจะ จะทำพิธีจะเข้าพิธีจะปฏิบัติภารกิจเข้าทำพิธี ส่งมอบนะคะตำแหน่งปลัดกลาโหมค่ะที่ปลัดกลาโหมนะคะ ในโอกาสที่เกษียณอายุราชการค่ะในวันนี้ค่ะโดยแล้วก็จะเปิดให้สื่อมวลชนเข้าไปยังบริเวณด้านในของกระทรวงกลาโหมได้ตั้งแต่ เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ สำหรับความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก่อนศาลรัฐธรรมนูญจะอ่านคำวินิจฉัยวันนี้เกี่ยวกับวาระการดำรงตำแหน่งครบ 8 ปีหรือไม่ ในเวลา 15 นาฬิกานะคะ ก็ มีความคืบหน้าเท่านี้นะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวหากมีความคืบหน้าใดๆเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญเพิ่มเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์เพิ่มเติมนะคะผมจะรีบรายงานให้คุณผู้ชมทราบ ทันทีค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ขอบคุณ ค่ะสวัสดีค่ะ